Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ฝนนะคะ มาทำอาหารไทยเมนูสุดปังมีอะไรบ้างเจอกัน ที่จะไปถึงเมนูนะคะ เรามาดู ingredient กันก่อนนะคะ ingredient ของเราวันนี้จะมี ตามนี้เลยอย่างที่เห็นนะคะ ก็แนะนำก่อนนะคะ อันนี้เราจะใช้เริ่มรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเมนูอะไร เราจะใช้ garlic นะคะ ก็คือกระเทียมพริกนะคะ ก็อารมณ์เป็นพริกเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะคะ อารมณ์พริกชี้ฟ้า แต่ที่นี่ก็คงไม่ใช่พริกชี้ฟ้าแน่นอนนะจ๊ะ ก็จะเป็นพริกนะคะ เม็ดใหญ่ๆ ซึ่งมันก็จะไม่เผ็ดมากนะคะ ก็เป็นตามนี้ส่วนก็จะมีพริกนะคะ อันนี้จะให้ความเผ็ดนะคะ ก็จะมีสไตล์นี้นะคะ พริกที่นี่บอกเลยไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็สำหรับอันนี้ <laughs> ทุกคนรู้ พี่ฝนรู้หายากมากบอกเลยว่าต้องซื้อที่ช็อป Asian เท่านั้นนะคะ นี่ก็เป็น lime leaf นะคะ lime leaf เขาออกเสียงยากมากบอกเลยอ่ะออกเสียงผิดก็ขออภัยนะจ๊ะต่อไปนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้ถ้าบอกไปทุกคนรู้ ทุกคนรู้โลกรู้ว่าคืออะไร อันนี้คือ basil นะคะ basil นะคะ ก็คือเป็นใบกระเพรานะคะ วันนี้พี่ฝนจะทำกระเพรานะคะ ซึ่งจะเป็นกะเพรานี่เลย ไปซื้อมานะคะ กะเพราไก่ จะใช้ไก่ที่เป็นการต้มอบๆนี้แหละ เฮ้ยบอกเลยทุกคนไก่ที่นี่เนี่ยกะเพราไก่ที่นี่แค่ 5 ยูโรเองนะ ซึ่ง 5 ยูโรก็ราคาจะประมาณ เท่าไหร่วะ100กว่าบาท 150 บาทนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นี่ไงพริกที่พี่ฝนบอก อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกตัวนี้นะคะ นี่แหละที่เผ็ด เผ็ดก็เผ็ดระดับแบบเผ็ดระดับ มัธยมอะไรอย่างนี้ก็กินได้นะคะ แต่ถ้าเผ็ดระดับมหาลัยอาจจะต้องไปหาพริกไทยนะคะ พริกไม่ใช่พริกไทยนะพริกไทยนะคะอันนี้ก็ซื้อมาสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คือตัวนี้เลยจ้า green beans นะคะ ก็เป็นอะไรที่กินแล้วอร่อยได้ใจนะคะ green beans นะคะ ก็เมนูวันนี้นะคะปุ๊บตัดภาพมาที่ตรงนี้นะคะ วันนี้พี่ฝนทำ2เมนูด้วยกันนะคะ เมนูแรกก็คือผัดกะเพรา เมนูที่2ก็จะเป็นการ พะแนงหมูนะคะ ซึ่งเคอรี่ของเรา <laughs> บอกเลยว่าสุดยอด ไปดูกันแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ingredient ของเรานะคะ ซึ่งบอกเลยว่า ต้องเด็ดอะต้องแบบเด็ดมากแน่นอนก็นี่เลยนะคะทำง่ายๆก็คือรอก่อนนะคะ รอทำเครื่องเตรียมไว้ก่อนที่จะทำนะคะ สิ่งนี้ก็จะ เด็ด เดี๋ยวไปโชว์เลยว่าจะทำยังไง ตั้งใจมาก คือหั่นหมูแบบ วิธีการหั่น มีดไม่คมต้องทำอย่างนี้ เฮ้ยคมขึ้น อันนี้เคล็ดลับมาจากพี่เก๋นะคะอันนี้ ทำพะแนงหมูกับไก่กะเพราไก่นะคะ Chicken fried chicken with basil อันนี้ก็เป็น red curry pork red curry everyone ติ้งติ้งตีดีดีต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 ีดี ทุกคน emergency คือลืมซื้อ กะทิ พระเจ้าลืมซื้อกะทิแล้วทำพะแนงแล้วก็ต้องโทรไปบอกพี่เก๋ใช่ไหมพี่เก๋ทำไงลืมซื้อกะทิลืมซื้อกะทิบอกโทรไปหาพี่สาวมานะคะบอกว่าทำยังไงพี่เก๋ก็บอกว่า ใช้นม <sighs> ดีนะมีพี่เก๋เป็นที่ปรึกษา สบายใจ อันดับแรกนะคะก็นี่เลยแม่พลอยนี่ซื้อจากช็อป Asian นะคะ Asian Shop นะคะก็อันนี้เป็น พริกแกงนะคะพริกแกงแดงซึ่งพี่ก็จะทำตามรูปนี้เลยนะจ๊ะส่วนตอนนี้เราตั้งไฟแล้วนะคะก็สิ่งที่เราจะทำก็คืออันนี้แต่ก่อนที่เราจะไปจุดนี้นะคะเราต้องใส่พริกแกงแดงก่อนนะคะก็เดี๋ยวเราใส่พริกแกงแดงก่อนว้าว โอเคพริกแกงแดง เราต้องหามุมนะคะหามุมก่อน จ้านี่ได้มุมแล้วนะคะพริกแกงแดง ใส่ไม่ต้องเยอะเพราะว่าพริกแกงแดงที่นี่คือ ใช้คำว่าเค็ม มันเค็มนะคะเค็มเค็มมากค่ะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่นม เอาไปผัดกันนะคะ วันนี้น้ำจะเป็นน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ ปริ้งปริ้ง ผัดให้หอม ก็จะเป็นประมาณนี้ ผัดให้หอมนะคะ ผัดก่อนผัดก่อนคือถ้าเอานมมาเจียวก็คงจะไม่ได้ก็วันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะผัด ให้หอม วู้ เดี๋ยวรอชม นี่ก็ผัดหอมแล้วนะคะเครื่องแกงนะคะอันนี้คือผัดแค่กับนมนะคะ ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้พอผัดหอมเสร็จแล้ว หมูเอาหมูไปใส่นะคะ ก็ ใช้ได้เลยนะคะ ใส่ได้เลย เอาไปผัด ใช้หมูไปผัด นี่ก็จะเป็นตามนี้ ผัดให้หอมนะคะ ต้องผัดให้หอม แล้วก็ผัดหมูให้สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ นมเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นเคอรี่นะคะ เสร็จแล้วก็ง่ายๆค่ะ ปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่แค่ใบมะกรูดกับพริก ตอนนี้ก็ต้องผัดให้หอมก่อนนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราผัดก่อนนะคะ แต่ว่าด้วยจากที่เราใช้โคโคนัทใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้น้ำมัน ในการทำให้มันมีการแตกมันนิดนึงนะคะ แทน เพราะว่าเราไม่มีน้ำตัวโคโคนัทนะคะ แล้วก็ใส่นมเพิ่ม นิดนึงนะคะ นี่ ก็จะเริ่มเป็นพะแนงแล้วนะจ๊ะ บอกเลย พี่เริ่มเป็นพะแนงแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีสันก็ จะเป็นสีแดงๆ นิดนึง ในกล้องอาจจะดูไม่แดงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ลดลดลด ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รอให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสเพิ่มกันนะคะ สักพักหนึ่ง ก็ประมาณนี้จ้า ก็ค่อยๆทำ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มสุกแล้วพะแนงของเรานะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือก่อนที่จะปรุงเครื่องปรุงนะคะ ควรจะชิมก่อน ซึ่งก็เค็ม เหตุผลที่เค็มเพราะว่าที่นี่เค็มมากเรื่องของ ว้าว เค็ม เค็มมากๆนะคะ เรื่องของพริกแกง เราก็จะต้องมาทำรายการนะคะ ตัดรสกันนะคะ อาจจะไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะคะ จะต้องใส่แค่น้ำตาล ใส่นมเพิ่มนิดนึง แล้วก็ ยังไงก็ต้องใส่น้ำตาลนะจ๊ะ อันนี้ใส่น้ำตาล2ช้อน 2ช้อนชานะคะ ก็มีรสเผ็ดออกมาแล้วนะ จริงๆก็คือตอนแรกกะจะใส่พริก เฮ้ยเราควรใส่พริกนิดนึง ใส่พริกนิดนึง ให้มีรสเผ็ดหน่อยๆ พริกแกงก็เผ็ดแล้วนะจริงๆ ฝรั่งจะกินได้ไหมเนี่ย ฝรั่งจะกินได้ไหม พริกแกงแบบเผ็ดมากเลย แต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะชอบนะ เพราะว่าแม่ที่เชื่อเชนก็ชอบความเผ็ด เพราะว่าแกไปประเทศไทยทุกปี ไปปีหนึ่งก็ประมาณแบบปีหนึ่งก็ไป1เดือน2เดือนแล้วแต่เขานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปประมาณ ล่าสุดไปประมาณอยู่ประเทศไทย2เดือน แกชอบอาหารไทย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราใส่น้ำผึ้งเพิ่ม อร่อยอะใส่น้ำผึ้ง เราไม่ใช้น้ำตาลแล้ว เราใช้น้ำผึ้งดีกว่า ทำอาหารโดยน้ำผึ้ง น่ากินเวอร์ อันนี้เป็นพะแนงของพี่ฝนนะคะ เดี๋ยวให้ดูน่ากินขนาดไหนถามใจเธอดู นี่ น่ากินไหม น่ากินมาก หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ตัวสีเขียวๆนี่ก็คือใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกปรุงรสแล้วนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟ โอเคค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเมนูแรกของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทานนะคะ เตรียมเอาไว้ให้สำหรับดินเนอร์วันนี้จ้า
เอาแล้วตอนนี้พะแนงเราก็ได้ที่นะคะ เราไปเตรียมโต๊ะเสิร์ฟกันดีกว่า ตอนนี้นะคะ พี่ฝนก็เตรียมโต๊ะ ตั้งโต๊ะเสิร์ฟนะคะ ก็เป็นดินเนอร์วันนี้ของเรานะคะ ก็พร้อมทาน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อาหารวันนี้ของเราก็คือนี่เลย หน้าตาน่ากินไหมผัดกะเพราของเรา แล้วก็พะแนงหมู ก็เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย see you ทุกคน เย้ ผัดกะเพรา ฮ่าฮ่าฮ่า